6 ท่าง่ายๆ แก้ปวดเข่าเข่าเสื่อมให้ทำแบบนี้ ใครที่เริ่มมีอาการปวดเข่า เข่าบวมแดง เวลานั่งพับเพียบ คุกเข่าขึ้นลงบันไดแล้วมีอาการปวดมาก หรือเสียงดังก๊อบแก๊บในข้อเข่า ข้อเข่าฝืดติดขัดในตอนเช้า ระวังว่าคุณอาจเสี่ยงเข่าเสื่อมค่ะ ทีนี้ทุกคนก็ต้องรู้กันก่อนนะคะว่าเข่าเสื่อมเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ระยะ อาการของระยะแรกยังทำกิจกรรมได้ตามปกติ ยังไม่มีอาการปวดเข่านะคะ แต่ว่าจะเริ่มรู้สึกตึงๆรอบเข่า ซึ่งระยะนี้เนี่ยสามารถดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ค่ะ ส่วนระยะที่ 2 กระดูกอ่อนจะเริ่มสึกกร่อนแล้วก็บางลง ซึ่งมันก็จะมีสัญญาณเตือนบางอย่าง อย่างเช่นเสียงดังก๊อบแก๊บในข้อเข่าค่ะ ส่วนระยะ 3 กระดูกอ่อนสึกกร่อน แล้วก็จะมีกระดูกงอกมากขึ้น ก็จะทำให้มีอาการปวดบวมอักเสบ รู้สึกเคลื่อนไหวติดขัด ส่วนระยะสุดท้ายกระดูกอ่อนสึกกร่อนมากและรุนแรง รู้สึกปวดเข่ามาก เข่าผิดรูป ยืนเดินไม่มั่นคง เสี่ยงต่อการหกล้มง่ายค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้คุณอยู่ระยะไหนกันแล้วบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มบริหารเข่ากันเลย ท่าแรกเราจะให้เริ่มจากการยืดกล้ามเนื้อหลังขาและน่องกันก่อนนะคะ โดยให้นั่งเหยียดขาออกข้างนึง จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆโน้มตัวแล้วก็เอื้อมมือไปแตะปลายเท้า ทำเท่าที่ไหวพอให้รู้สึกตึงๆ ค้างไว้ 10 วินาที ทำ 10 ครั้ง ท่าที่ 2 จะให้นอนหงายค่ะ ตั้งเข่าขึ้นหนึ่งข้าง หลังจากนั้นก็ค่อยๆออกแรงงอและเหยียดเข่า โดยให้ลากส้นเท้าเข้าหาตัวให้มากที่สุด แล้วค่อยๆเหยียดเข่าลง ทำสลับกัน 10 ครั้ง ทั้งหมด 3 เซต ท่าที่ 3 เราจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขากันค่ะ โดยให้นำหมอนข้างมารองไว้ใต้เข่าแบบนี้ หลังจากนั้นก็ให้เกร็งเหยียดเข่ากดลงกับหมอนนะคะ ค้างไว้ 10 วินาที ทำ 10 ครั้ง ทั้งหมด 3 เซต ท่าที่ 4 เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกค่ะ ให้นอนหงาย ตั้งเข่าขึ้นสองข้าง เลื่อนส้นเท้าเข้ามาใกล้กับก้นให้มากที่สุดนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ออกแรงเกร็งยกสะโพกขึ้น ค้างไว้ 5 วินาที ทำ 10 ครั้ง ทั้งหมด 3 เซต ท่าที่ 5 ให้เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังค่ะ ให้นอนหงายตั้งเข่าขึ้นสองข้าง เลื่อนส้นเท้านะคะ ให้ไกลออกไปจากก้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ออกแรงยกสะโพกขึ้น จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อหลังขามันเกร็งตัวขึ้นมาค่ะ ค้างไว้ 5 วินาที ทำ 10 ครั้ง ทั้งหมด 3 เซต ส่วนท่าสุดท้ายจะให้เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน่องค่ะ ให้อยู่ในท่านั่ง เกร็งยกส้นเท้าขึ้นจากพื้น ค้างไว้ 5 วินาที หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆวางเท้าลงนะคะ ทำซ้ำ 10 ครั้ง ทั้งหมด 3 เซต สำหรับคลิปถัดไปอยากให้เรามาสอนเรื่องอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ฝากกดติดตามกันไว้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ